สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับสรุปข่าว ไอ ที ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้จะเป็นข่าว ไอ ที อัปเดตวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย อาจเปิดตัวเร็วกว่า Snapdragon แปด Elite สอง มีข้อมูลข่าวลือจากนักปล่อยข่าวชื่อดังจากจีนที่ใช้ชื่อว่า Digital Chat Station ที่ปล่อยข้อมูลบนแอป Weibo นะครับ ระบุว่า MediaTek มีแผนที่จะเปิดตัวชิปเรือธงรุ่นใหม่เร็วกว่า Qualcomm ดังนั้นหมายความว่า MediaTek อาจชิงเปิดตัวก่อน เพื่อที่จะแย่งความสนใจจาก Snapdragon แปด Elite รุ่นที่ สอง มีการคาดการณ์ว่าแบรนด์สมาร์ทโฟนจากจีนหลายราย จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นถัดไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ชิปตัวใหม่นี้ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งปกติแล้วสมาร์ทโฟนเรือธงเหล่านี้มักจะเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม แต่จากรายงานนี้ระบุว่าสมาร์ทโฟนหลายรุ่นอาจจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในสิ้นเดือนกันยายน ถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง เดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความยุ่งวุ่นวายมากนะครับสำหรับวงการสมาร์ทโฟน เพราะว่านอกจาก MediaTek แล้วก็ Qualcomm ที่จะเปิดตัวชิปรุ่นใหม่แล้ว อย่าลืมนะครับว่าในเดือนกันยายน Apple ก็จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง iPhone ด้วยครับ ข่าวต่อไปนะครับ Samsung อาจเป็นผู้ผลิตชิปให้บริษัทลูกของ Qualcomm เมื่อไม่นานมานี้นะครับ Qualcomm ได้ประกาศเข้าซื้อกิจการของ Autotalks ซึ่งเป็นบริษัทออกแบบเซมิคอนดักเตอร์สำหรับยานยนต์ ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ในประเทศอิสราเอล หลังจากมีการประกาศเรื่องการเข้าซื้อกิจการ ก็มีรายงานจาก DigiTimes ว่า Autotalks ได้เข้าเยี่ยมชมโรงงานผลิตชิปของ Samsung Foundry ในเมืองออสติน รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐครับ ซึ่งในการเยี่ยมชมในครั้งนั้น Autotalks ได้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพระดับการผลิตจำนวนมาก และกระบวนการอนุมัติชิ้นส่วนการผลิต ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญก่อนเริ่มการผลิตจริงในอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ การร่วมมือในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ Samsung Foundry มีลูกค้ารายใหม่ในตลาดยานยนต์เท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยเพิ่มชื่อเสียงในฐานะผู้ผลิตชิประดับคุณภาพสำหรับเทคโนโลยีรถยนต์อัจฉริยะในอนาคตอีกด้วยครับ ดังนั้นการที่ Samsung จะรับหน้าที่ผลิตชิปให้กับ Autotalks ถือเป็นความร่วมมือที่สำคัญ เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยให้ Qualcomm ขยายธุรกิจในตลาดยานยนต์ได้รวดเร็วขึ้น แต่ยังช่วยทำให้ Samsung ผลักดันโรงงานผลิตชิปของตัวเองได้ด้วยครับ ความร่วมมือระหว่าง Autotalks และ Samsung Foundry คาดว่าจะเริ่มต้นในเร็วๆนี้ และการผลิตชิปสำหรับยานยนต์ในระดับอุตสาหกรรม อาจเริ่มขึ้นภายในปีนี้เลย หากทุกอย่างผ่านการตรวจสอบและก็อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปดูกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นสีสันในวงการเทคโนโลยีนะครับ Google ออกโฆษณาแซว iOS ยี่สิบหก มีฟีเจอร์คล้ายกับ Android โฆษณา Google ในซีรีส์ Best Phone Forever มีการเทียบระหว่าง iPhone และ Pixel เก้า Pro ที่มีการพูดคุยกันในประเด็นของฟีเจอร์ใหม่ของ iOS ยี่สิบหก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบทสนทนากันเลยครับ ทางฝั่ง iPhone ในโฆษณานี้เผยว่า มีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Live Translation ที่มีการแปลภาษาข้อความในแอป Message โดยอัตโนมัติ แต่ทาง Pixel เก้า Pro เผยว่าฟีเจอร์นี้มีมานานกว่า สี่ ปีแล้ว และทาง iPhone ก็บอกว่ามันช่างบังเอิญจริงๆ ต่อมา iPhone ก็บอกว่ามีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Hold Assist แล้วก็ Call Screening ด้วย ทาง Pixel ก็บอกว่าก็มีก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน ซึ่งฟีเจอร์ Live Translate Google ได้เปิดตัวใน Pixel หก ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งรูปแบบการทำงานของฟีเจอร์นี้ก็คล้ายกับที่ Apple เปิดตัวไปใน iOS ยี่สิบหก ครับ ในปี สองพันยี่สิบ Google ได้เปิดตัวฟีเจอร์ Hold สำหรับ Pixel สาม แล้วก็รุ่นใหม่ๆ ซึ่งก็เหมือนกับ Hold Assist บน iOS ยี่สิบหก ครับ ฟีเจอร์นี้นะครับเป็นฟีเจอร์ที่ให้ผู้ใช้งานนะครับสามารถพักระหว่างคุยโทรศัพท์ได้ โดยจะมีการแจ้งเตือนกลับมาอีกครั้ง เมื่อปลายสายพร้อมที่จะคุยกับเราครับสำหรับฟีเจอร์ Call Screening เป็นฟีเจอร์ที่รวบรวมข้อมูลจากผู้โทร และเก็บรายละเอียดเพื่อเอามาแจ้งเตือนให้กับผู้รับว่าจะรับสายหรือว่าไม่รับสาย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ Google ใส่มาตั้งแต่ Pixel สาม เมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าโฆษณาลักษณะนี้เป็นการแซวข้ามแบรนด์ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับที่เขาทำกันในวงการแบบนี้อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นสีสันไปนะครับ ส่วนฟีเจอร์บน iOS ยี่สิบหก จะใช้ดีแค่ไหน จะเหมือนกับ Android หรือเปล่า ก็ต้องรอใช้งานจริงในเวอร์ชันสมบูรณ์ครับ Nothing Phone สาม จะได้อัปเดตนานถึง เจ็ด ปี Nothing ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Nothing Phone สาม จะใช้ชิป Snapdragon แปด เอส Gen สี่ ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทก็ได้มีการกล่าวชื่นชมประสิทธิภาพของชิปตัวนี้ โดยระบุว่าจะมี จี พี ยู ที่เร็วขึ้นถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู เร็วขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และหน่วยประมวลผล เอ ไอ หรือ เอ็น พี ยู เร็วขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนอย่าง Phone สอง นอกจากนี้ก็ยังได้ยืนยันข้อมูลเกี่ยวกับการสนับสนุนซอฟต์แวร์เพิ่มเติมด้วย โดยเมื่อเขาถูกถามว่าทำไมถึงไม่เลือกใช้ชิปตัวอื่น เขาก็ได้ตอบว่าชิปตัวใหม่นี้ช่วยให้สามารถให้การสนับสนุนซอฟต์แวร์ได้ดีขึ้น โดยมีการใช้คำว่า five and seven แทนที่ four and four ซึ่งหมายถึงอัปเดตระบบปฏิบัติการหลัก ห้า ปี และ patch ความปลอดภัยนานถึง เจ็ด ปีนั่นเองครับ สิ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Nothing Phone สอง ที่ได้รับการอัปเดต Android เพียงแค่ สาม ปี แล้วก็ patch ความปลอดภัย สี่ ปี Nothing Phone สาม มีกำหนดการเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ จะเป็นยังไงแล้วจะได้อัปเดตยาวนานถึง เจ็ด ปีจริงหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันในเร็วๆนี้ครับ ข่าวต่อไปเราจะอยู่กับวงการแว่น วี อาร์ กันบ้างนะครับ Meta เตรียมเปิดตัวแว่นตาอัจฉริยะภายใต้แบรนด์ Oakley Meta เองมีแว่นตาอัจฉริยะที่พัฒนาร่วมกับ Ray-Ban อยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา Bloomberg ได้รายงานว่า Meta กำลังเตรียมนำเทคโนโลยีดังกล่าวมาใช้กับแว่นกันแดดของ Oakley ด้วย เช่นเดียวกันกับแว่น Meta Ray-Ban แว่นตา Meta Oakley นี้จะมาพร้อมกับกล้องในตัวสำหรับถ่ายภาพและก็วิดีโอ รวมถึงมีฟีเจอร์ด้าน เอ ไอ ด้วยครับสำหรับแว่น Meta รุ่น Oakley นั้นอาจมีพื้นฐานมาจากแว่น Oakley รุ่น Sphera โดยมีกล้องติดอยู่ตรงกลางของกรอบแว่น โดย Meta อาจวางตำแหน่งทางการตลาดของแว่นตารุ่นนี้สำหรับนักกีฬาแล้วก็นักปั่นจักรยานที่ใช้แว่นตา Oakley อยู่แล้วครับ ทาง Oakley เองยังไม่ได้ยืนยันรายละเอียดที่แน่ชัดเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังพัฒนาอยู่ แต่ว่า teaser ที่ปล่อยออกมาก็มีเพียงแค่โลโก้ของ Meta แล้วก็ Oakley อยู่เท่านั้น ซึ่งเราก็คาดว่ามันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากแว่นตาอัจฉริยะ เราก็จะได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับ ก็คือเป็นวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ในขณะเดียวกันเองก็มีข่าวลือว่า Apple กำลังพยายามไล่ตาม Meta แล้วก็กำลังพัฒนาแว่นตาอัจฉริยะที่มีกล้องในตัวเองแบบนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งแว่นตาของ Apple คาดว่าจะมาพร้อมกับกล้อง ไมโครโฟน แล้วก็ความสามารถด้าน เอ ไอ เช่นเดียวกับ Meta ครับ Samsung อาจไม่มีการอัปเกรดกล้องจนกว่าจะถึง Galaxy เอส ยี่สิบแปด Series Samsung ไม่ได้มีการปรับปรุงกล้องครั้งใหญ่บนสมาร์ทโฟนของตัวเองมานานหลายปีแล้วนะครับ โดยครั้งล่าสุดที่มีการอัปเกรดกล้องในรุ่นพื้นฐานของ Galaxy S ก็คือมากกว่า สาม ปีแล้วนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข้อมูลจาก Ice Universe เผยว่า Samsung อาจไม่เพิ่มฮาร์ดแวร์กล้องใหม่อย่างมีนัยสำคัญในช่วง สอง ปีข้างหน้า โดย Galaxy เอส ยี่สิบหก Series จะใช้ชุดกล้องคล้ายกับ Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series ทั้งหมด ซึ่งสาเหตุหนึ่งก็มาจากแนวทางใหม่ของ Samsung ที่เน้นให้สมาร์ทโฟนเบาและบางมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Galaxy เอส ยี่สิบห้า Edge ที่เพิ่งเปิดตัวไป ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นความบางเบา ทำให้ไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการติดตั้งเซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ได้ นอกจากนี้สาเหตุของการชะลอการอัปเกรดกล้อง ก็ยังมีเหตุผลทางด้านการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ แหล่งข่าวยังระบุอีกว่าฝ่ายสมาร์ทโฟนของ Samsung กำลังลดต้นทุนการผลิต โดยตั้งใจหลีกเลี่ยงการใส่ฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ ที่มีต้นทุนสูง โดยสาเหตุหลักก็เป็นเพราะว่าฝ่ายชิปเซ็ตของ Samsung Electronics กำลังประสบปัญหา ซึ่งแม้ว่าจะทุ่มเงินทุนลงไปหลายพันล้านดอลลาร์แล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถทำกำไรได้ตามเป้าหมายครับ ดังนั้นนะครับ ฝ่ายสมาร์ทโฟนของ Samsung จำเป็นจะต้องเพิ่มกำไรให้ได้มากที่สุด เพื่อชดเชยส่วนที่ขาดทุนไป แทนที่จะลงทุนกับฮาร์ดแวร์กล้องใหม่ๆ Samsung อาจจะเลือกการพึ่งพาฟีเจอร์ เอ ไอ เป็นจุดขายหลักในการทำตลาดครับ และแน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ ยังไม่มีการประกาศจาก Official อย่างเป็นทางการนะครับว่าสเปคของ Galaxy S ในรุ่นหน้าจะเป็นแบบไหน ก็ต้องรอติดตามกันในช่วงต้นปีนะครับว่า Galaxy S รุ่นใหม่อย่าง Galaxy เอส ยี่สิบหก จะมีการปรับปรุงด้านฮาร์ดแวร์กล้องหรือเปล่านะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าว ไอ ที น่าสนใจที่ผมได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชิปเซ็ตตัวใหม่อย่าง MediaTek Dimensity เก้าพันห้าร้อย หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Nothing Phone สาม ที่กำลังจะเตรียมเปิดตัวในช่วงเดือนหน้า ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไอโฟนมด ดอท เน็ต หรือว่าเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ได้ที่เพจ iMoD และสำหรับในครั้งหน้าจะมีข่าว ไอ ที อะไรน่าสนใจบ้างก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนละครับ สวัสดีครับ